อ่า ข้าวต้ม อยากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหิวน้ำนะ กินข้าวข้าวค่ำนะมื้อนี้ก็ได้
โอ้ ถึงผ้าสวยงาม
ข้าวดึกนะบ่แม่นข้าวค่ำเนาะ ข้าวดึก
<laughs> เข้าดึก มาเด้อญาติพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวแลงนำกัน นำป้าน้ำลุงเด้อ
ปลาโบลาย
ปลาโวไลเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้มปลากรด
มีแต่อาหารแซ่บๆอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ปิ้งปลาบัวลายแจ่วปลา
เก้าโมงนะข้าวแลง
ต้มปลากด ผักกาด ผักกาดตดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เก็บบัตรซูน
อืม ผักกาดตด
อ้าว
แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆอีกแล้ว
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินปิ้งปลาบุไล ไอตัวหนึ่งมื้อเช้าไปตึกมื้อเช้า
แจ่วนี่ก็แจ่วนี่ก็โอ้แซ่บ
เฮ็ดข้าวต้มนำเลยพี่น้องได้ข้าวต้ม
แจ่วปลาแดก เบิ่งผักกาดในสวนงามๆ
งามแล้วบ่ประกาศ บ่ได้บ้านอีกหั่นนะเอาไรเข้าบ้านออกแล้วหั่นนะหาก็ออกแล้ว
เนาะ ครับ
โอ้ยพอละ
พอละ
อืม
อืมก็สมผักกาดตดดิ
แซ่บล่ะกินกับป่น
อืม
กินคำใหญ่ๆ
จุกพ่อสมผักกาดตดอีหลีเลย กินโอ้สีดัง
กินแจ่วก่อน
อืม ต้องพาแจ้งงามมันดี
ต้มปลากด อืม ออกมาก่อน ปลาขะแยง อืมมาแจ่วไว้เนี่ยนะเขาไปแจ่วอะไรอยู่ ใส่ไปหนึ่งเจ้า
บอกบอก
เนี่ย มาพี่น้องมา แจ่วก็แซ่บแซ่บ เบิ่งผักนี่
อืม ครับ ตด
รสก็กินนะ
อืม
เก็บมาแต่กลางบ้านเจ้าของ
กินมั้งเป่าอะไร
นี่อย่างนี้จะกินแต่อันผักเลยพี่น้อง
อืมครับ
จะหน่อยจะมีแต่ผัก ในสวนนี่ล่ะ
อืม
เออผัก
อืม
ผักกาดนี่นะครับ กาดบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยขึ้นดี เนาะ
อืม
กินปลาพี่น้อง
อร่อยอร่อย
อร่อยหลายนะบาหวาน <laughs> โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยมันหึ่นๆหน่อยหนึ่ง
โอ้แซ่บเลยนะ
อืม
กลางใหญ่ๆเด้อ
ไม่หยังดอก กินกับข้าวค่ำมึง คนหาปลาก็ต้องกินปลา คนหาปลากินชิ้นบ่ถือเลย
ติดตามอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คนหาปลา
มื้อเช้ากับพ่อจะนองปลาอีก <laughs> ถึงโมงมันตื่นแล้วได้
ปีนี้ทะลุย
อืมวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นแหละหนองปลาพุ่นแหละ ม่วนพ่อแม่พี่น้องยามเนี่ย
หิวขอ เก้าโมงครึ่งนะพี่น้อง
พี่กายเนี่ยบ่มักไปตึกเด้ป่าเด้แต่มันคิดแนวใดบุ คิดขี้คร้านแนวใดแนวหนึ่ง เห็นเมียไปล้มในแคมหนองก็เจ็บแล้วก็บ่ไปเลย
ไปเกี่ยวหยังกับข้อย
บ่ได้ไปเลยว่ะ
ต้มกระดมน้อยเดียวนะ เจ็บปานหน้าแข้งแตก แม่นหุงนกกินน้ำมาเนี่ย
ครับ ท้องฟ้าเหลืองงามเลย
คือหุงนกกินน้ำเหรอ
ถ่ายคลิปงามเลยเนี่ย อยู่น้อง
ถ่ายอยู่ถ่ายลงไหน
ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งท้องฟ้า
มีกลางแล้วบ่
ว่ากินกระเบื้องแล้วปลาบ่หลายก็ฮู้อยู่นะ
สวยงามงามพี่น้อง
บ่ระวัง
ได้เทื่อโตปลาก็ได้ ได้เทื่อโตสองโตเดี๋ยวปลาอุไรเนี่ยเทื่อโต เนาะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บหรือบ่
กินกับประกาศตด พี่สาวบ่ได้เก็บมากิน ข้าวอยากเขา กินออกไปชวนเห็นเก็บมาใช่
เจ้าก็คุยเอาเด้อมันแซ่บหลาย อืม
นอน มันเช้าก็นอนอยากนอนแห้ง ตื่นแต่เช้าไปตึกเบ็ดได้อยากนอน เช้าบ่อยากลุกจักที
เช้านี้ตื่นเหมือนว่ากูไปการบ่ว่ามื้อนี้วะ เป็นโมงดังเต๊ดเต๊ด กำลังว่าสิ ลุกมาหานึ่งข้าว เออบ่แม่นว่ะ วันเสาร์บ่ได้ไปการวะ หลงนะพ่อแม่พี่น้องเลย
เขามากับเฒ่านาเฒ่าหลังนะ
ตั้งใจใส่หลาย ตื่นนำอารามแต่ละมื้อแต่ละวัน โมงปลุกตลอด กินปลาวาไล ขาวสวยนะ
ได้เรื่อยอยู่ ปลา
แต่ว่าปลาวาไลนี่ใส่ตู้แข็งโดนบ่เป็นตะกินนะพ่อแม่พี่น้องขิว กินก็บ่แซ่บคือปลาต้ม นี่ เอามาเฮ็ดใหม่กินรสปิ้งบ่หรือต้มบ่ ก้อยบ่
ก็เนื้อเห็ดลาบแล้วกิน
อืม ลาบแล้วก็แซ่บ
แขนดีเนาะ
อืม มาจกข้าวมาอีกจังหน่อย
โอ้ กินอะไรอะปลาบานนี่
แซ่บหลาย
มันแซ่บพ่อบ่นี่
แซ่บหลายกินหลายหน่อยหนึ่ง
ไม่อยากกินได้หรอก
อืมครับ
<laughs> ผักกาดตด
<laughs> มันปานแจ่วซูชิญี่ปุ่น
ข้อยจะมักเลยนี่
อืมเขาก็มักคือกัน
ตัวนี้บ่แม่นผักกาดตดผักกาดหลอกเด้อ
เออตัว
ก็แซ่บคือกันนั่นนี่
มันซีขึ้นสมองคุณ
สิเอาไปบ้านนี่ไว้ก็ บ้านมาน้ำต้น ป่าบ่ อ่ะ พอได้กิน บ้านใหม่พ่อก็ไปเสียที่มืดอ่ะ แต่ป่าบักเล่นนี่
วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนอยู่ในแคมหนอง จักเชื่อสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เขาบ่ให้ถ่ายหน้าคน
อ๋อเขาก็ถ่ายแต่เทิงลงไป ถ่ายยังไปนะมันไม่นำเยอะนะ มันไม่นจะไปถ่ายเอาตั้งหน้าจะให้เขา ถ่ายทั่วไป
ผิดกฎถ้าเขาบ่อนุญาต
เป็นงานบุญแข่งเรือ หลายชนชาติชนเผ่า
ผักกาดนี่ก็แซ่บพี่น้อง ก็เอาในมา กาดเขียว
คือเขาตำทั่วเนี่ย เข้ากันเข้ากันครับ
แอไหม ต้องเป็นแอไหม เว้าอิหยังเว้าเรื่องกินน่ะ <laughs> บุมบุมมัมมัมอยู่นี่มันจะเว้าเรื่องกินพี่น้องเอ้ย กินแซ่บเอออ่าอยู่นี่จ้ะ บ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง มันก็กับปลามันก็สุดยอดจังแหละพี่น้อง บ้านเฮาก็สุดกับปลาเนี่ยไปเติ
ว่าบ้านเฮาปรากฏแกงเส้นหน่อไม้ส้ม อ้อมใส่ผักคาดแต่โทโท เบ็ดเกาะหูยังบอกนะ
แม่ตัวหนึ่งก็ยังสั่นนิดๆนะ
อืม
อยู่บ้านเฮาเนาะ
ปรากฏตัวหนึ่งก็ต้มแจ่วอิ่มเบิดเฮือน
น้ำไม่ลายอีก
อืม
พองเนี่ยว่ะเบิ่งกู
ระวังนะมีชีดังเลย
กินก็จะหันใจแล้วเนาะ เขาจะไปหันใจ กันใจล่ะ
มาพอลายลาบสิแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องลาบแปว
พ่อบอกเขา
อืมพอละ
กินได้นะ ไปตึกหนึ่งนะ เขาไปเขาห่อน
เรื่องกินนี่บ่อยากเว้านี่ว่า ที่จะเป็นโรคแสลนแผ่น
พยายามอยากอยู่ดน
อืม
คันอยากอยู่ดนพยายามไปก็ได้ อยู่ดนนั่นอยู่ดน
ก็ระวังไผระวังมันนั่นแหละเนาะ รักษาสุขภาพทุกคน
บัดเป็นก็เป็นข้อยก็เป็นคือกันแต่ว่าบ่เป็นเลือดหวานดอกเลือดจางโลหิต
เป็นคือกันเบิดน่ะเฒ่าแก่มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
หลีกเลี่ยงบ่ได้อะ แนวใดมันแซ่บแล้วกินโลดอย่าไปจ้องไปคลำหลายคลำมันก็บ่ดีนะ
เลือดจางโลหิตคือกันอันนี้ก็ได้ คันบ่กินก็ บ่มีแรงต้านทานเด้อพี่น้อง
อืม
ต้องกิน กินน้อยบ่เป็นดอกคันได้กิน มีมากินน้อยมันบ่มีดอก อิ่มนี่ดอก ข้อยมักต้มส้มใส่ผักกะแยง
ตู้นี้ลุยต้มปลา
มันแซ่บเด้ต้มปลากด กินอย่างบ่ยอมอีก
<laughs> แล้วจะกินปลาบัวลายบ่กินหรอ
กินแต่ไม่อื่นจุ่มอื่นก่อนนะ เหลือก็ไปกินมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเช้าเลยซะ การเฮ็ดกินได้ดูดูดู กินดูหลายเนาะพี่น้องเนาะ
กินปลาบัวลายก็หวานจ่วยๆ
พอแล้วหวานก็
อืม คำสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เรากินหลายตู้นี่
ไปใส่บ่ได้ปะกันนะสองผัวเมียนะเมียก็ระวังผัวผัวก็ระวังเมียจะมีปัญหา เรื่องสุขภาพนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอืมอืม
กาดตดกาดตดกับป่นปลากดโอ้เข้ากันอืม
ต้มแจ่วปลากดสองตัวเสาเนี่ย
อยากกินข้าวแห้งก็เป็นนั่นนี่
อืม
มื้อเช้าก็กินอยู่มันบ่อิ่ม
อืมหลายนาทีละจักนาทีเบิ่งไก่ก็บ่บ่เห็นหุ่งได้ตากันอืมสิบหกแล้วสิบสี่
สิบสี่ ตาบ่ค่อยดีข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องข้าวแซ่บนอนดับ
อืมอืมมันกินบ่เบิดก็เวียนอีกต้ม
อืมเอาเบิดบ่เบิดดอกได้
อืม
หลายเติบอยู่เด้
ปิ้งปลาปิ้งปลาบ่หลายก็บ่เบิด
มันกินมื้อเช้า
<coughs>
ขาดดูเฮ็ดกินนะเหรอ
มากลางได้อ่ะขอบมุกขอบใจเพิ่นก่อนไว้กินนอกจอเสียเบิ่งกลางม้วนเข้าปากกันเลยในที่สุดเป็น
โอ้ห่างเอ็นมา
อ่ะ
อืมเอ็นปลากดสุดยอดกินสุดยอดคำสุดท้าย
ดอกแคกับบักแซ่บๆกินกับป่นปลาโอ้ยเข้ากันประมาณพี่น้องปลาแล้วบวกปลาปลาอาหารบอกปลาหันนะ
เที่ยเดียวมันก็เบิดแต่แน่นี่แหละ
สาม
เพราะมันบ่เห็น โอเคพี่น้อง โอเค ข้างปลาไว้ก่อน อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยนอนรับพันดีเด้อพี่น้องเด้อถือเด็กถือบัว ถือเด็กถือเบอร์เนี่ย ร่ำรวยเงินทองพี่น้องความเจ็บจะไหลความไข้สุมีโศกให้ลาภ อายุดีแม่งเบิดทุกคนทุกคนพี่น้อง สบายดี